กลับมารับชมเปิดตำนานกันครับ ในคลิปนี้จะพาไปทำความรู้จักกับพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความร่ำรวยและความรัก พร้อมเปิดตำนานและวิธีบูชากันครับ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคนไทยเป็นของคู่กัน โดยเฉพาะการบูชาเทพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งหนึ่งในองค์เทพที่คนไทยนับถือมากก็คือพระแม่ลักษมี เพราะเชื่อว่าท่านสามารถประทานพรเรื่องความรักและความร่ำรวยได้ แต่แท้จริงแล้ว พระแม่ลักษมีช่วยเรื่องอะไร และมีวิธีบูชาพระแม่ลักษมีอย่างไร ควรบูชาที่ไหน วันนี้เปิดตำนานจะนำคำตอบมาฝากกันครับ ตำนานพระแม่ลักษมี ข้อมูลโหรชี้ชัดรวบรวมไว้ว่า มีกำเนิดจากฟองน้ำ ในคราวเทวดาและอสูรกวนเกษียณสมุทรทำน้ำอมฤต จึงได้นามว่าชนทิชา ซึ่งแปลว่าเกิดแต่น้ำ หรือกสีราภาทิตนยา ซึ่งแปลว่าลูกสาวแห่งทะเลน้ำนม ในขณะที่ผุดขึ้นมานั่นเอง มานั่งในดอกบัว และมือถือดอกบัวด้วย จึงมีอีกนามหนึ่งว่าปัทมา หรือกมาลา ในคัมภีร์วิษณุปุราณะ จะกล่าวไว้ว่า พระแม่ลักษมีเป็นธิดาของพระฤาษีพลคุกับนางคยาติ โดยพื้นฐานพระแม่ลักษมี ถือกันว่าเป็นเทพนารีผู้อำนวยโชค มีน้ำพระทัยเมตตาปราณีอยู่เป็นนิจ เป็นตัวอย่างแห่งนางที่งามตลอด ทั้งรูปและกิริยามารยาท มีวาจาเปี่ยมด้วยเสน่ห์และไพเราะ ทั้งถือกันว่าเป็นผู้นำมาซึ่งความเจริญทุกประการ นับกันว่าเป็นผู้อุปถัมภ์บรรดาสตรีทุกชั้น แต่ด้วยเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งมีฤาษีนามว่าพระฤคุ เป็นหนึ่งในเจ็ดฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ หรือสัปตฤาษี เป็นผู้รวบรวมหลักทฤษฎีโหราศาสตร์พระเวท ทั้งหลักทฤษฎี และตัวอย่างดวงชะตาทางโหราศาสตร์เอาไว้จำนวนมากมาย ครั้งหนึ่ง บรรดาฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ ได้มารวมตัวกันริมน้ำแม่สรัสวดี เปิดประเด็นถกกันว่า ในบรรดาเทพสูงสุดสามองค์ คือตีรมูติ ได้แก่ พระพรหม พระศิวะ และพระนารายณ์ เทพองค์ใดยิ่งใหญ่ที่สุด และคู่ควรกับการถวายยันหรือบูชายัน ในสัดส่วนที่ควรได้รับมากที่สุด ซึ่งก็หาข้อสรุปที่ชัดเจนไม่ได้ ฤาษีทั้งหมดจึงตัดสินใจให้พระฤคุมุนี เป็นผู้หาโจทย์ไปทดสอบ และตัดสินหาข้อสรุปมาด้วยว่า เทพทั้งสามองค์นั้นใครยิ่งใหญ่ที่สุด มหาฤาษีพระฤคุ เริ่มจากการเดินทางไปพบพระพรหม ผู้ซึ่งเป็นบิดาของพระฤคุมุนี ขณะนั้นพระพรหมกำลังท่องสวดพระเวทและใช้เวลาอยู่กับพระแม่สรัสวตีหรือพระมเหสี จึงไม่ได้สนใจให้การต้อนรับพระฤคุเท่าไรนักทำให้พระฤคุโกรธมาก และเริ่มกลด่าพระพรหมสร้างอารมณ์โกรธเกรี้ยวแก่พระพรหมและพระสรัสวตียิ่งนักพระฤคุจึงชิงหนีพร้อมกับให้คะแนนพระพรหมไว้ในระดับต่ำ จุดหมายต่อไปของพระฤคุคือ เขาไกรลาส ไปพบพระศิวะ ผู้ซึ่งกำลังสนทนาด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะกับพระแม่ปารวตี พระโคนนทิก็ออกมาขวางไว้ไม่ให้เข้าพบพระฤคุก็เลยได้แต่ตะโกนด่าพระศิวะ สร้างความรำคาญและโกรธเกรี้ยวแก่พระศิวะเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังได้ปราวตีคอยปรามดึงอารมณ์ไว้ พระฤคุเห็นเช่นนั้นจึงชิงหนีออกมาโดยไว และให้คะแนนพระศิวะไปปานกลาง และเดินทางต่อไปยังทะเลไวกูลซึ่งเป็นที่ประทับของพระนารายณ์ เมื่อพระฤคุมาถึงก็เข้ามาถึงตัวพระนารายณ์ และพบว่าท่านหลับอยู่ พระนารายณ์ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการบรรทมอยู่แล้วพระฤคุเรียกปลุกเท่าใดส่งเสียงด่าทอเท่าใดก็ไม่ตื่น พระฤคุมุนีโมโหมากจึงกระโดดถีบไปที่ยอดอกของพระนารายณ์ ซึ่งก็เป็นผลตามต้องการ คือพระนารายณ์ตื่นจากบรรทมโดยไม่ได้เจ็บปวดอะไร แต่ก็ปรากฏเป็นรอยฝ่าเท้าฝากเอาไว้บนพระอุระของพระนารายณ์เมื่อพระนารายณ์เห็นฤาษีพระฤคุก็เข้าไปต้อนรับพร้อมกับก้มลงจับเท้าพระฤคุ ถามว่า พระอาจารย์เจ็บเท้าหรือไม่ พระฤคุเห็นดังนั้นก็เกิดปิติปลาบปลื้มในพระจริยวัตรของพระนารายณ์ จึงให้คะแนนระดับสูงทะลุเพดาน พร้อมกับประกาศว่า พระนารายณ์คือเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามตรีมูรติ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายท่านอาจจะคิดว่าพระแม่ลักษมีล่ะอยู่ที่ไหนตัวละครลับผู้เป็นปฐมเหตุแห่งการเล่าเรื่องราวก็จากนี้นี่แหละพระนารายณ์ท่านไม่ได้เจ็บปวดใดๆเรื่องก็น่าจะจบ แต่มีบุคคลหนึ่งไม่จบมีบุคคลที่เจ็บปวดโมโหโกรธาแทนผู้เป็นสามียิ่งนัก ก็คือพระแม่ลักษมี ก็ด้วยสองเหตุประการคือ หนึ่ง ฤาษีมลึคุกระทำการหยามเกียรติพระสวามี โดยการถีบพระนารายณ์ สอง พระอุระของพระนารายณ์เป็นที่สถิตของพระมเหสีผู้เป็นที่รักปานดวงใจ หัวใจของพระนารายณ์มีเพียงพระแม่ลักษมีเท่านั้น เมื่อถีบยอดอกพระนารายณ์ ก็เหมือนถีบยอดหน้าพระแม่ลักษมีนั่นเอง พระแม่ลักษมีจึงร่ายคำสาปด้วยวาจาสิทธิ์ว่าเมื่อฤาษีพระฤคุเหยียดหยามเราและสามีเราเช่นนี้เราจะไม่ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวเหล่าพราหมณ์ฤาษีมุนีและนักบวชอีกต่อไป ทำให้พระฤคุตกใจมากถึงกับเข่าอ่อน เนื่องจากการไม่ไปเยี่ยมเยียน จะส่งผลให้เหล่านักบวชขาดลาภสักการะ กลายเป็นคนยากจนข้นแค้น ต้องขอทานกินประทังชีวิตไปวันๆ พระฤคุจึงละล่ำละลักขอโทษขอโพยพระแม่ลักษมี ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อยืนยันว่า พระนารายณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามเทพ ทำให้พระแม่ลักษมีอารมณ์เย็นลง และกล่าวว่า คำสาปที่ลั่นวาจาออกไปแล้ว ไม่สามารถแก้ไขได้ ก็เพิ่มเติมเงื่อนไขให้เป็นทางออกก็แล้วกัน หากแม้เหล่าพราหมณ์ฤาษี นักบวชคนใดเหล่าใด ยังเพียรบูชาพระนารายณ์ด้วยยันต์หรือด้วยวิถีทางต่างๆ ข้าจะยังไปเยี่ยมเยือนครอบครัวนั้นๆตามปกติ เรื่องราวจึงจบลงอย่างความสงบสุข พระแม่ลักษมีนับเป็นหนึ่งในเทพศักดิ์สิทธิ์ในศาสตร์พยากรณ์เทวมันตรา ถือเป็นเทวีแห่งความงดงาม ความร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์ พระองค์มักประทานความสำเร็จในการประกอบกิจการ การเจรจาต่อรอง การทำมาค้าขาย การประกอบธุรกิจทุกสาขา ตลอดจนประทานโภคทรัพย์ เงินทอง สมบัติ แก่ผู้หมั่นบูชาพระองค์ และประกอบคุณงามความดีอยู่เป็นนิจ ผู้ศรัทธาพระแม่ลักษมีจะถือกันว่า เทพนารีผู้อำนวยโชค มีน้ำพระทัยเมตตาปราณีอยู่เป็นนิจ เป็นตัวอย่างแห่งนางที่งามตลอดทั้งรูปและกิริยามารยาท มีวาจาเปี่ยมด้วยเสน่ห์และไพเราะ ทั้งถือกันว่าเป็นผู้นำมาซึ่งความเจริญทุกประการ นับกันว่าเป็นผู้อุปถัมภ์บรรดาสตรีทุกชั้น นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า พระแม่ลักษมีสามารถช่วยประทานพรเรื่องความรักได้ เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นมารดาของพระกามเทพ อีกทั้งพระองค์ยังมีความภักดีต่อพระสวามี นั่นคือพระนารายณ์ โดยไม่ว่าพระนารายณ์จะอวตารไปจุติในภพใด พระแม่ลักษมีก็จะอวตารตามไปด้วยทุกภพ สำหรับใครที่อยากบูชาและไหว้ขอพรพระแม่ลักษมี สามารถไปสักการะได้ตามสถานที่ต่างๆดังนี้ หนึ่ง พระแม่ลักษมีตึกเกสรวิลเลจ หรือเกสรพลาซ่าแยกราชประสงค์ชั้นสี่ สอง พระแม่ลักษมีวัดแขกสีลม สาม พระแม่ลักษมีโบสถ์เทพมนเทียน ย่านเสาชิงช้า สี่ พระแม่ลักษมีวัดวิษณุยานนาวา ห้า พระแม่ลักษมีมูลนิธิวัดลักษมีนารยัน อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี และ หก พระแม่ลักษมีเทวสถานพระแม่ลักษมีที่โรงเจสะพานใหม่ หากต้องการสักการะบูชาพระแม่ลักษมี ควรเตรียมตัวและของไหว้ดังนี้ คนฮินดูจะนิยมไหว้พระแม่ลักษมีทุกวันศุกร์ และควรใส่เสื้อสีชมพู เพราะพระแม่ลักษมีชอบสีชมพู เตรียมของไหว้ได้แก่ ดอกบัวสีชมพู หรือดอกไม้โทนแดง โทนชมพู น้ำเปล่า นม ผลไม้ห้าอย่าง และกำยาน ห้ามถวายเนื้อสัตว์สิ่งที่ทำมาจากสัตว์ หรือขนมที่มีไข่เป็นส่วนประกอบเด็ดขาด ถวายน้ำอ้อย น้ำมะพร้าว น้ำตาลสดเพิ่มได้ ใช้ธูปบูชาทั้งหมด เก้า ดอก ก่อนการสวดบูชาต่อพระแม่ลักษมี ต้องสวดมนต์ต่อพระพิฆเนศก่อนเสมอ โดยต้องสวดคาถาโอมศรีคเนสายนะมะหา จากนั้นจึงสวดคาถาบูชาพระแม่ลักษมี บทสวดมนต์พระแม่ลักษมีนั้นมีหลายบท เลือกสวดได้ดังต่อไปนี้ โอมชยศรีลักษมีมาตา พูดสามจบ โอมศรีลักษมิใหญ่นะมะ พูดสามจบ โอมมหาลักษมิใหญ่นะโมนะมะ โอมวิษณุปริยาใหญ่นะโมนะมะ โอมนะทะประทาใหญ่นะโมนะมะ โอมวิสวาจะนันใหญ่นะโมนะมะ ยาเทวีสารวะภูเตชุ ลักษมีรูเปนะ สัมสถิตา นะมัตตัดใหญ่นะมัตตัดใหญ่นะมัตตัดใหญ่ นะโมนะมะ โอมพระลักษมีอิทธิเทวะ เมตตัญจะมหาลาโภ ทุติยัมปิ พระลักษมีอิทธิเทวะ เมตตัญจะมหาลาโภ ตติยัมปิพระลักษมีอิทธิเทวะ เมตตัญจะมหาลาโภ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดี พระแม่ลักษมีอวยชัย ก่อนจากกันในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ